สวัสดีค่ะวันนี้ลุงจะมานำเสนอค่ะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะจะเป็นแชมพู High Beauty นะคะนี่นะคะจะเป็นแชมพู High Beauty ที่ตอนนี้ค่ะกำลังฮอตฮิตมากๆเลยทีเดียวนะคะค่ะแชมพู High Beauty นี้นะคะจะมีส่วนผสมของสมุนไพรค่ะมากกว่า 10 ชนิดด้วยกันนะคะและเป็นแชมพูที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะคะค่ะเหมาะสำหรับใครใช่ไหมคะตอนนี้คือจะเหมาะสำหรับคนที่ผมหงอกก่อนวัยผมแห้งเสียนะคะผมที่ขาดหลุดร่วงนะคะค่ะตัวนี้คือแชมพูของเราค่ะจะช่วยแบบดีท็อกซ์ค่ะที่แบบว่าล้างสารเคมีที่ตกค้างตามหนังศีรษะของเราด้วยนะคะค่ะวิธีการใช้นะคะเดี๋ยวลุงจะแนะนำนะคะก็คือเราจะใช้เป็นแชมพูก่อนเนาะแชมพูตัวนี้นะคะ จะเป็นขวดสีน้ำตาลนะคะ นะคะค่ะกลิ่นใช่ไหมคะคือจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าหอมสดชื่นนะคะเวลาที่เราสระนะคะเดี๋ยวลุงจะให้ดูสีนะคะก็คือเนี่ยค่ะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะค่ะกลิ่นก็คือจะเป็นกลิ่นที่แบบหอมแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะเวลาเราสระใช่ไหมคะเราจะรู้สึกเย็นหนังศีรษะด้วยนะคะวิธีการใช้ค่ะก็กดแค่ 1-2 ปั๊มพอนะคะแล้วชโลมตรงที่หนังศีรษะตรงปลายผมให้ทั่วเลยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็สระเสร็จแล้วก็ตามด้วย conditioner ตัวนี้นะคะค่ะ conditioner ตัวนี้นะคะจะทำให้ผมของเราเนี่ยค่ะนุ่มสวยขึ้นนะคะและคือมันจะทำให้ผมของเราเนี่ยจัดทรงง่ายได้มากขึ้นด้วยนะคะใช้แค่1ปั๊มพอนะคะกด1ปั๊มปุ๊บพอนะคะแล้วก็นะคะชโลมตรงที่ปลายผมเท่านั้นนะคะตรงปลายผมเท่านั้นพอนะคะค่ะทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีแล้วนี้นะคะสำหรับใครค่ะที่สนใจ